สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าๆพี่น้อง ตอนนี้เป็นยามเช้า <laughs> ประมาณเจ็ดโมงเห็นไหมพี่น้อง เจ็ดโมงปลาย แต่สิบอกว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่หนาวเนาะพี่น้อง หนาวแรงแรง มื้อเช้านี้อากาศตอนเช้าๆ สิบสามองศา สิบสี่องศาพี่น้อง อากาศแบบเย็นอีดีอะลอเนาะ เย็นแรงพี่น้อง ยามเช้าหามีหมอกลงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังมีหมอกอยู่แนมไปไกลๆค่ะ เบื้องทุ่งนาค่ะ แนมเข้าไปทุ่งนาค่ะ เห็นหมอกพี่น้อง <laughs> อากาศเย็นๆ มื้อนี้ก็เป็นมื้ออีกมื้อหนึ่งเนาะที่จูสองเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง จูสองกลุ่มสองหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วก็มื้ออื่นก็เป็นจูหนึ่งเนาะ เพิ่นสิเปลี่ยนกัน อ่า สองจูสอง เอ่อ จูละสองมื้อสองมื้อเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีสองจู จูละสองมื้อ แสดงว่าเราก็ได้พักสองมื้อเนาะพี่น้อง เปลี่ยนกันพักคนละสองมื้อ อากาศยามเช้าอากาศเย็นๆ มื้อนี้สิเอาเงินจาก อ่า แม่ป้าทางฝรั่งเศสเนาะพี่น้องมาให้ผู้ใหญ่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง แม่ป้าเพิ่น อ่า ซอยเงินมาเนาะพี่น้อง แปดแสนกีบเนาะพี่น้อง ขอบใจ ขอบใจแม่ป้าจากฝรั่งเศสได้หลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าแม่ป้าเราฝากเงินมาโดนเติบแล้วล่ะพี่น้อง ตั้งแต่ช่วงที่ปีใหม่ไปเอาอยู่ปากเซพุ่นแหละ ตอนถ่ายคลิปไปตอนนั้นหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันได้ให้ผู้ใหญ่เพิ่นนะ แล้วก็เลยสิให้มื้อนี้ แต่ว่าถ้าไอ้บ้านมาก่อนพี่น้อง ถ้าให้กับไอ้บ้านเพราะว่า เพราะว่าซุกเราเป็นคน อ่า เป็นคนจ่ายเงินค่าปูนค่าแร่ค่าทรายหั้นนะพี่น้อง เพราะว่างวดสองหาปีใหม่ได้ ได้เงินจาก เอฟ ซี เนาะพี่น้อง ได้หนึ่งพันบาทกับแปดแสนกีบเนาะพี่น้อง ได้จากพี่มานพเนาะพี่น้อง ได้จากพี่มานพหนึ่งพันบาท แต่ว่าส่วนโตเงินหนึ่งพันบาทน่ะปีใหม่เอาให้บ่าวซุกไปแลกได้เด้อพี่น้อง แล้วก็เอาไปรวมกันกับเงิน เอฟ ซี บ่าวซุกที่ถ่ายคลิปไปได้ประมาณยี่สิบปลายล้านพุ่นล่ะพี่น้อง แล้วก็ยังเหลือแต่เงินแปดแสน เพราะว่าเงินแปดแสนปีใหม่สิให้ใกล้บ้านเองหั้นนะพี่น้อง พอได้ถ่ายคลิป <laughs> พอได้เป็นคอนเทนต์ เด้พี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ด เพิ่นก็สิกอยสิบสอบอีกแล้วบ่นี่ จักสอบนี่ สามสอบ โอ้กองละสิบ <laughs> มื้อวานนี่ก็กองละสิบเนาะ กล่องละสิบเสาเดียวก็แล้วพี่น้องเพิ่นเฮ็ด กลุ่มกลุ่มสองเพิ่นเฮ็ดไว้เด้อพี่น้อง เพิ่นรู้สึกว่ากลุ่มสองอะคนสิหลาย ตาพี่น้อง บ้านเราเก่งอะดีพี่น้องขอบมุกขอบใจเนาะ ขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้หลายเนาะพี่น้องคนที่เพิ่น อ่าสมทบ อ่าเงินมาเนาะพี่น้อง คนที่เพิ่นสมทบหรือว่าเบิ่งคลิปก็ต้องขอบคุณขอบใจเนาะพี่น้อง ขอบคุณจาก ใจจริงหั้นนะพี่น้องบ่คิดบ่ฝันดอกว่าทางบ้านต่างหลังสิมีคอนกรีตเนาะ ได้ฮอดทุกมื้อนี้ก็ญ้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะทุกผู้ทุกคน <laughs> ขอบคุณหลายๆถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็บ้านเราก็บ่ได้ขนาดนี้ดอกพี่น้อง ดีใจเนาะที่เรามีโอกาสได้มาเอ่อพ้อกับ เอฟ ซี หั้นนะพี่น้อง ถ้าบ่มีถ้าบ่ได้เฮ็ด YouTube ก็บ่มีโอกาสได้มารู้จักกับ เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี ช่วยเหลือบ้านต่างหลังขนาดนี้เนาะ ดีใจหลายๆฮะ
เออไหนหน้าวัน
บ่ได้
บ่ได้ก็เอาเงินให้เด้อ อยู่หน้าสปีก
เอ้าเขาจะขอเงินมาให้เจ้าเลย
อยู่หน้าสปีกค่ะ
สบายดีพี่น้องนะเฒ่า
เออสบายดีพี่น้องเอ้ย ไปซื้อน้ำผึ้งใส่ตู้ไปติดมันไป
เสียเอาอันนี้พี่น้องเอาเงินให้เฒ่าเพราะว่า อันนี้บ่เกี่ยวกับเงิน เอฟ ซี เด้อพี่น้องอันนี้เงินส่วนตัวปีใหม่ <laughs> เพราะว่าเงินเฒ่าเราสิเอาไปซื้ออีสังก็เฒ่า
ซื้อน้ำผึ้งใส่สู้
ไปปัวงัวบ่
มันแต่กลัวมั่ว
โอ้ตัวนี้เงินปีใหม่เพราะว่าปีใหม่ถือมาต่างหากมาให้เฒ่า
เขาไปเปลี่ยนยาตัวงัว
แม่น ซื้ออีสังก็สร้างแล้วซื้อยาปัวงัวซื้ออิหยังก็ได้ หกสิบพันเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> งัวช่วงนี้มันติดโรคหั้นนะพี่น้องเราก็เลยปัว อีต้นเราแหน่เพราะว่าเฒ่าเราก็บ่ได้หาเงินนะเฒ่าปีใหม่เราอยู่คนเดียวนะพี่น้อง บ่ได้หาเงินบ่ได้เฮ็ดสังพอได้เฮ็ดนากินข้าวจั่งซี้ แต่ว่าตัวเงินแปดแสนก็ ตัวนี้เนาะพี่น้อง ตัวนี้เป็นเงิน เอฟ ซี แปดแสนกีบเดี๋ยวสิเอาไปให้ไอ้บานถ้าไอ้บานมาก่อนพี่น้องเราบ่ทันได้ย่างมา หรือว่าถ้าบ่เห็นเราบ่ได้ย่างมาก็เอาไปให้อยู่เรือนหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็มาถ่าย บรรยากาศเนาะบรรยากาศที่เพิ่นเฮ็ดเวียกตอนนี้ก็ฮอด หน้าเรือนน้องหมูหวานแล้วพี่น้องหน้าเรือนแม่การ <laughs> ก็ ฮอดนี่ก็อีกไปอีกบ่ไกลปานใดเนาะอีกจักหลังเรือนว่าหนึ่งสองสาม อีกประมาณสามสี่หลังคาเรือนเลียนไปเนาะพี่น้อง ก็สุดล่ะ ก็ถือว่าจบในการอันน่ะ จบในการเฮ็ดทางในในหมู่บ้านใหญ่เนาะพี่น้องก็ปีหน้าอาจสิต่อบ้านน้อย ป๊าดพี่น้อง สิบ่ลืลืมเนาะบุญคุณของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ พวกเราชาวบ้านต่างหลางเนาะพี่น้องหรือว่าตัวปีใหม่เองน่ะสิบ่มีวันลืมว่าเออพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น ได้ช่วยอีสังบ้านเราแหน่เนาะพี่น้อง <laughs>
พอเลยอันตัดก็เป็นไปนี่ ไปก่อนไปเทละลายให้มาเก็บเอา
แล้วมันแค่ได้แล้วก็ทิมไปพุ่นนะ
อันนี้ใช่ตัวนี้
จูสองเพิ่นมาบ่ทันได้หลายปานใดพี่น้อง
เอาไปจับจับมันจู้ใส่ตัวนี้
ตัดหลายๆตัดหมดของชู้นั่น
มันใหญ่เลย
แค่แค่ร่วมกันเอาไม้มาห้องตัด
เย็นเท่งดีไปล่อเอ้ย ใหญ่ดีว่ะ เออ ใหญ่แห้งดีเลยไม่หรอกอู้ใหม่ใครวะเฮ้ยหมัดเนี่ย
คู่คุณไม้
จะว่าที่จะพองเนาะ
ความรถ
ไม่ทำกลมแล้วอยากไล่อีตูเท่หยังวะ
เออ
ทำกลมแล้วอยากไล่
เก็บไปก็ดีแล้วค่ะไว้ใช้ประโยชน์ได้อีกแล้ว
เออ
ไว้ใส่ดินปลูกผักก็ได้
เออแล้วสิปลูกผักแล้วอยากไล่แล้วว่าอยู่ว่าแล้วสิเก็บเอาอยู่ว่าอันนี้บ่ได้เก็บ
เออ กระสอบนี่ก็เก็บไว้ก็ใช้ได้อีกแล้วนี่พี่น้อง
เก็บไปใส่ได้คือหมกพริกผักไผ่แล้ว
อืม
อืม
ใส่ดินปลูกผัก
กินปลูกผัก
บรรยากาศเนาะในหมู่บ้านพี่น้อง อันนี้เป็นกองแห่กองทรายบ่เพิ่นอันขนมาพอดีตันเลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นปูนเนาะปูนเพิ่นกองกับดินเลยพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าเราเดี๋ยวเราก็เฮ็ดเด้อหั้นนะมันก็บ่แข็งดอกพี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดต่อเลยเฮ็ดมื้ออื่นมื้อฮื้ออีกบ่เฮิงก็น่าจะเบิดแล้วนี่พี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดทุกมื้อ
ไม่ใช่เนี่ย
ไอ้บ้าน
พอได้จ้า
อ่ะพี่น้องสิเอาเงินมาให้ไอ้บ้านเนาะก็เลยมาอันนี้เบิ่งไอ้บ้านเฮ็ดเฮ็ดหยังกินไอ้บ้าน
ตำแจ่วพี่น้อง
ตำแจ่วสิไปให้บ่
สบายดีจักสิได้ไปเด้อบ่
สบายด
ตำแจ่วไว้ให้เขาเจ้าหั้นแหละเขาสิไป
สบายีดีพี่น้อง
อ่ะถ่ายคลิปให้แหน่ว่างแล้วบ่
อืมใจแต่ผอม
เออให้อยู่ที่ไฟก็ได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวก็สิไปสวนพี่น้องแปดแสนกีบมื้อวานนี่ไปกดเงินมาคือไอ้วัน
แม่ข่อยจะสิไปน้ำแม่
เงินจาก แม่เนาะแม่ป้าจากฝรั่งเศสแล้วว่าบ่บอกชื่อก็ได้เนาะฝากมาแต่เฮิงเติบไปแล้วพี่น้องนับเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเด้พี่น้องเราฝากมาหาเก้าเก้าแสนปลายนะมั้งพี่น้องแต่บ่ปลายมันเราให้ค่าน้ำมันรถแปดแสนเราให้ค่าทางเนาะพี่น้องอ่ะ
ให้ข่อยตามแม่
ให้กับ พ่อว่าซุกเลยให้ใกล้บ้านพอเราเป็นคนจ่ายค่ะอัน
ตามแม่เด้อ
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
นั้นพี่น้อง
อืม
ขอบขอบใจเด้อขอบใจแม่
ที่ช่วยเหลือ
ใจได้ได้ได้เด้
ป้า
เอ่อที่ช่วยเหลือบ้านต่างๆเนาะ
อ อืม
คือจังว่ายังอยู่บ่ยังติดหนี้ค่าแห่ค่า
ยัง
ยังติด
จ่ายอยู่บ่
ยังติดหนี้เขาอยู่
นี่
สี่ล้านติ
สี่ละ
ยังติดหนี้ค่าทรายค่าแรงยัง
ดอกบ่ทันเบิด
โอ้
สี่ด้าน เงินหั้นยังติดหนี้เพราะว่า <laughs> บัดนี้เงินก็เบิดบัดนี้ทางก็บ่ทันแล้วเนาะยัง
อ๋อ
<laughs>
เฮาเฮายังอยู่เด้อพี่น้อง
เออ ยังอยู่
ยังติดหนี้ค่าแรงค่าใช้เพราะว่า
เออ
เงินที่เงินที่เฮาโฮมหาเบิดแหละพี่น้อง
อืม
แต่ก็เบิ่งไปก่อนบางทีก็บ่าวสุกหาน่าจะได้อยู่พี่น้องถ้าบ่าวสุกบ่ได้ก็แม่นเงินส่วนตัวแล้วบัดนี้เนาะ
อืมๆ เออ <laughs>
จั่งใดก็
แล้วแต่หมู่บ้าน
เออจั่งใด
แต่ว่านี่ก็พอเนาะพอก่อน
เออ จั่งใดก็แบบว่าก็ยังรับอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าคนลาวคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนาะ
แม่น อืม
อยากช่วยเหลือบ้านต่างหลังก็ยังรับอยู่พี่น้องเพราะว่าก็ยังบ่ทันได้แล้วหั้นนะ
เออโอ้ยมันถือว่า
ยัง บ่ได้ดอกบัดนี้
เออ เพราะว่าก็ยังบ่หลายปานใดแล้วมันสิฮอดมันสิฮอดแหละเนาะ
อืม
อืม
ฮอดหน้าเรือนเซากานแล้วมื้อนี้
บ่
เออ
เออ
มันก็ย่างหน่อยหนึ่งเนาะ
เออมันก็ยังบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ค่ะ
อืม
ฮอดมื้อวานนี้ฮอดหน้าเรือนหมู่บ้าน
คันแม่นย่างอันนี้
อืม
มื้อนี้ก็สิฮอดหน้าหน้าเรือนเซากาน
ก็สิบ่หลาย
<coughs>
อันยังอีดีก็สิบ่หลายปานใดแหละพี่น้อง
ถ้าเบิ่งมันแล้วงวดนี้ก่อน
ก็ถือว่าเก่งเติบเนาะบ้านเราก็บ่คิดบ่ฝันหรอกพี่น้องว่าสิได้
อืม อืม อืม
แต่ว่าจั่งใดก็บ่าวสุกพู้นแหละพี่น้องเป็นคนที่แบบว่าหามาหลายอีหลีเนาะ เอฟ ซี บ่าวสุกช่วยมาหลายอีหลี
บ่
เอฟซี
อืม
พวกอ่าปีใหม่ก็วันก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าได้เป็นส่วนน้อยส่วนหลายก็คือบ่าวสุกพู้นแหละพี่น้อง
เบิ่งมันเพ เออ ปานมันอันนี้
อืม
ได้มาหลายอีหลีอะเนาะ
ลูก มันเปื้อนบ่พริก
ขอ
แบบ
มันสิแสบ
ขอบมุกขอบใจเบิดทุกคนแหละ
แม่น บ่คิดได้พี่น้องปีใหม่ก็บ่คิดว่ามันสิปีเดียวหั้นนะเกือบเกือบแล้วสุดหมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านอื่นเพิ่นหั้นพี่น้อง
อืม อืม
เก็บเงินชาวบ้านมันก็ได้ปีหั้นนะอันนี้เรายังว่า ด้วยบุญหั้นแหละพี่น้องด้วยบุญของชาวบ้านต่างๆก็คือ ได้มีเอฟซี
มีเอฟซี
เอฟซี ซอยพี่น้องก็ดีใจเนาะ
แม่น
ไปพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยสิย่างไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดทางอีกบาดหนึ่ง
อืม
อืมไป
ได้แหละ สวนแห่พี่น้อง
ยาวผมไปมึงไปหอดไทย
<laughs>
ข้าบักงากก็บักขั้นกันเลยลงกันออกไปเนี่ย
เฮ้ย
แต่ที่อะไร
ไอ้นี่ไอ้นี่
โอ้บอกลุยไปสุบุยเฮ้ยบอกลุยไปเฮ้ยลุยไปสุบุยนะลุยบ่
จูสองผู้ชายหลายกว่าผู้หญิงพี่น้องจูหนึ่งหาผู้หญิงหลายหลาย
ไป เดี๋ยวมันเฮียพ่อ อาหารจะยอมนะเจ๊เฮียทว่า
แห่กองนี้มีชายปนหลายอีหลีพี่น้อง
ตายตายตายแกอยู่หาแล้ว
อื
ส่วนที่ลุงจางยืนเฉยแล้ว
<laughs>
ขาบอกกี้ที่ที่เตีย
จุดสองแก่คนบุกบืนกว่าจุดหนึ่ง
ก็เลิกพูดบาทเด้อครับ พูดร้อยบาท เออ ก็คิดว่า โอ้เก้าสิบโอ้ย โอ้ยเด้เด้เอาพวกญาติเก้าสิบ
<laughs>
โอ้ย โอ้ย
ไป
โอ้ยแค่แก่ถูกมันแล้วลุยเนาะ มึงมาบอกกูจะยืนนักอ่างกูก็ชื่อเสือขึ้นมาดิ เอ้ย แต่สัญญาณนะจี โอ้ย
มา
ท่านท่านเอาไปไปไปอะไร
ไปไป
ยังอีกบ่ได้เลย
ลูกตาย
ลูกตาไปเลยอะไรวะ
งานได้หลอกแต่มันครับ
อะไรนะโอ้ยเขาทุกคนเชื่ออะไร
ซุปบ่ม่วนหล่อตัวนี้ซุปบ่ม่วน
เอาไปโอ้ย
ทุกคนเมื่อย
โอ้ยทุกคนเมื่อย
ไปในเด้อ
ไป
ไม่ไม่ฮักผมทึกว่าแพ้อะไร
เขาทุกคนเมื่อย
เมื่อยนะมันขึ้นอะไร
หล่อตัวนี้มันซุปบ่ม่วนขอยซุปอยู่
เออพี่ มันหักไม่ได้ไม่ได้เนาะ
เออ เขาซุปได้อยู่แต่ว่ามันซุปบ่ม่วน
นี่มันหักขาดิ เอาไป
ขาแต่แขนหัก
เออ
ขามันหัก
ไปแอมือ
เราก็ง่วงก็เข้าไก่ทางดีพี่ ต้นอยู่สวนปีใหม่ ไก่ทางจักรละ เป็นหน่อย
โอ้ย
ป้าพี่น้องกองใหญ่เด้เพิ่นเฮ็ดกองแบบ กองใหญ่กองละหนึ่งตนกองละเศร้าสอบมือเดียว บาทเดียวเนาะพี่น้อง บาทเดียว ฮักรู้สึกว่าจุสองคนหลายแล้วก็อันนี้
เราย่านเราบ่หานเราย่านเขาลัดตีย่ำออกเมื่อหน้า
รู้สึกว่าจุสองคนหลายแล้วก็ มีแต่ผู้ชาย ใครแน่พี่น้อง
ไปกับตีลัด
มีหญิงก็มีอยู่แต่ก็ บ่ใหญ่ปานใด
ย่านเขาลัดตีนะ เขากระย่ามันมันลัดตีให้มันลัด แค่ ในการ เหตุยังก็มันคมเองจากว่ามันคมเอง
เพิ่นสิแต่ว่าปีใหม่บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่แห่เท่าไหร่เนาะพี่น้อง แต่ก็เต็มพุ่นแหละ เพิ่นก็ต้องเพิ่นก็ต้องฮู้ว่าปูนซาวสอบสิใส่แห่จักรถ สิใส่แห่จักล้อแล้วก็สิใส่ทรายจักล้อจักล้อนะพี่น้อง น้ำล้นน้ำล้น <laughs> เด้ ล้นออกทางข้าง พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ใส่แห่เต็มเลยเนาะพี่น้องใส่แห่จักล้อนี่บ่คัน เพิ่นนับอยู่บ่
เจ้าก็แห้ง โอ้ย
แค่รถหกล้อน้อยผู้มีรถรถนึง
แม่นบ่ เท่าไหร่ก่อนแอร์หกสิบบ่
หกสิบหก
หกสิบหกปูนเศร้าสอบตัวแห่หกสิบหกล้อ โอ้ แอร์เราเป็นสร้างเด้อพี่น้องสร้างของบ้านต่างหลัง ปูนเศร้าสอบทรายเด้อสะทรายจักรถ
ได้สี่สิบ
โอ้ ทรายสี่สิบล้อเนาะพี่น้องทรายสี่สิบล้อล้อน้อยทุกคนค้นหั่นแหละ แห่กะหกสิบ กว่าล้อ ปูนเศร้ากระสอบ อืมเพิ่นยาทั้งขางก่อนพี่น้องแม่นแล้วบ่ให้มันหัวลงเวลาเท คักอีหลี
บักหน่อยมู
ย่างบ่ได้ได้เห็นบ่ได้นะไปหันว่าด่างตัวนั้น
ว่าอีวงน้ำเบิ่ง
พ่อผ่าเสียผูกผ่ามึงบ่
ผ่ามาเนี่ย
พี่น้อง
ผ้าผ้า
เฮ็ดต่อไปต่อไป เรื่อยๆเนาะ
ตอนนั้นคอยคุยตอนนั้นคุยน้ำมันแต่ว่า
เดี๋ยวบัดเพิ่น บัดเพิ่นเทเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องบัดเพิ่นส่ง เพราะว่าคลิปนี้มันก็ยาวเติบแล้วพี่น้อง
จะได้หันไป
อีกจักหน่อยนี่แหละจักหน่อยเพิ่นก็สิได้เริ่มสมแล้วล่ะ เพิ่นก็ใกล้สิได้สม
เลือกเลือกนอนนี่ได้เด้อแล้วนี่เด้อแล้วนี่
ฮะ อาจบางเทื่ออาจจะมีอีกก็ได้ พร้อมที่สิเฮ็ดอยู่บ่คันมีอีกนะ
มันแน่มาเด้อเด้อเจ
เออ
นี่ว่าเขาถามค่ะ
เฮ็ดบ่ล่ะไอรอน
สุดแดดแต่ก็หัวหน้าแท้
เฮ็ดนำกันเนาะ
กันนั่นแหละก็บ่ว่าจะสุดหัวหน้าหรอกเนาะถ้าว่าเพิ่นให้เฮ็ดก็เฮ็ด
เบิดบ้าน
เฮ็ดอีหยัง อันมีต่อสิเฮ็ดต่อบ่
อืม ถ้ามีต่อสิเฮ็ดบ่
เฮ็ดเรื่อยได้ค่ะ
เออ
เออเฮ็ดไปเรื่อย
โดย
เฮ็ดเรื่อยๆข่อยสำหรับข่อยนะ
เออ
บ่ทันพันพันตาม ขอแต่ว่ามีขอแต่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดให้เฮ็ดตลอดข่อยนะ
ว่าแต่เพิ่นให้เงินมา
ฮอดบ้านน้อยแฮ่งดีเด้อเนาะ
แม่นเอาตัดทางเลือดก็บ่แจไปทางปลายทางนั้น
พี่น้องเอ้ยคันเราได้ทางฮอดบ้านน้อยแฮ่ง
ไปเรื่อยๆจะมันสุดบ่หน่อยเพิ่นแห้งดี
สิแบบ
คือถอดเพื่อนหอดโป่ง
แฮ่งสิดี
ไปหอดโป่งทีนี้ ก็สบายทางของเราเองเห็นไปสะดวกมาสบายแม่นบ่ได้ไปมาทางไหนก็ได้
เออ ไปเที่ยวก็สบายเนาะ บ้านเราบ้านอื่นมาก็สบาย
บ้านเฮาไปก็คือกันเบิดเด้อยากให้
<laughs>
คือแม่มาตันก่อนบ่อน ตอนนี้ เย็น
ปะเอาล่ะพี่น้องเพิ่นก็เตรียมสิเทแล้วเนาะ
ไปมัดไป ตัด จะมุ่น
เดี๋ยวจักหน่อยสิมาถ่ายใหม่พี่น้อง แล้วก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง
เออ ได้เข้ามาเองเด้
ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ มาพี่ได้ ไปพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ